สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับครูเอ๋ ดร.กุลวดีทองไพบูลย์นักจิตวิทยาคลินิกนะคะ วันนี้นะคะครูเอ๋อยากจะมาชวนพวกเราสำรวจตัวเองนิดนึงค่ะ เราเคยมีไหมคะ หรือเคยมีตั้งคำถามกับตัวเองไหมคะ ที่แบบเอ๊ะวันนี้ทำไมรู้สึกดีจังเลย แล้วบางวันเราก็คือ drop มากรู้สึกแบบ ทำไมวันนี้เรารู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคเลย จริงๆอ่ะมันมีหลายปัจจัยมากเลยนะคะ ในการที่คนเราจะรู้สึกดีมากๆในวันหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกวันหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกไม่ค่อยดีเท่าเมื่อวานเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นวันที่ดีแล้วก็วันที่ไม่ดีนะคะ ที่ครูเอ๋มักจะพูดเสมอ ทีนี้วันนี้ค่ะครูเอ๋ก็เลยอยากจะเอาทิปมาฝากนะคะ แล้วก็ชวนพวกเราสำรวจตัวเองนิดนึงนะคะ ว่าเหตุเป็นเพราะเหตุดังนี้หรือเปล่า หรือปัจจัยดังนี้หรือเปล่านะคะ ที่อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ดีเท่าวันที่เรารู้สึกดีๆมากๆนะคะอย่างแรกเลยนะคะ สิ่งที่เข้ามาในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญอยู่แล้วนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกดีหรือไม่ดีใน1วันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเครียดที่เข้ามาในแต่ละวันนะคะ จากเรื่องของความสัมพันธ์ จากเรื่องของการงานอาชีพนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยซึ่งบางครั้งเนี่ยเราคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก แต่เมื่อมันสะสมเข้ามาใน1วันเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเกิดความรู้สึก วันนี้เป็นวันที่ไม่ดีจริงๆได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราอาจจะเปิดวันของเราด้วยความรู้สึกดีๆ ตื่นขึ้นมาตอนเช้า สูดอากาศบริสุทธิ์รู้สึกวันนี้น่าจะเป็นวันที่ดีของเรา ออกมาขับรถออกมาข้างนอกบ้านรถติดก็เป็นอย่างแรกแล้วใช่ไหมคะอาจทำให้รู้สึกว่าวันนี้ทำไมมันต้องออกมาก็ต้องเจอรถติดแล้วนะคะ ระหว่างขับรถเจ้านายโทรมาเร่งงานนะคะ สิ่งพวกนี้ค่ะมันจะทำให้เราเกิดความรู้สึกเป็นความเครียดสะสมทีละนิดทีละนิดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสะสมไปทั้งวันเนี่ยมันก็อาจทำให้วันรู้สึกแบบเครียดจังวันนี้รู้สึกเหนื่อยจังทำไมวันนี้รู้สึกไม่สดชื่นเหมือนเคยเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยพวกนี้ค่ะมันก็เข้ามาได้นะคะ ความเครียดการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ค่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรานะคะปัจจัยที่2นะคะที่อาจจะทำให้วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ไม่ดีนักสำหรับเรานะคะ ก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในร่างกายนะคะ อย่างเรื่องของฮอร์โมนนะคะครูเอยกตัวอย่างง่ายๆเลยผู้หญิงเราเนี่ยค่ะช่วงที่เรามีประจำเดือนนะมีเมนอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะสังเกตว่าอารมณ์เราเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ มีอารมณ์ที่แปรปรวนบ้างหรือบางทีอะจะให้ความรู้สึกแบบเหนื่อยๆหรือรู้สึกแบบอาจจะหม่นๆนิดนึงนะคะ ในวันที่บางคนเนี่ยอาจจะเป็นก่อนมีประจำเดือนก็อาจจะมีความรู้สึกแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยเป็นอยู่ในระหว่างการมีประจำเดือนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของระดับฮอร์โมนนะคะที่มันเปลี่ยนแปลงนะหรือบางทีเนี่ยค่ะสารสื่อประสาทนะคะก็อาจจะมีผลเหมือนกันที่ทำให้เรารู้สึกแบบวันนี้อารมณ์เราอะไม่สดชื่นเท่าที่เคยเลยนะคะ อาจจะดูหม่นๆไปบ้างนะคะ อย่างที่3เลยนะคะอันนี้ครูเอให้ความสำคัญมากๆเลยค่ะก็คือเรื่องของการนอนนะคะครูเอเชื่อว่าการนอนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆและครูเอก็ให้ความสำคัญมากๆกับการนอนเหมือนกัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเรานอนไม่พอค่ะตื่นมาเนี่ยเราจะสังเกตเลยค่ะมันมีผลกระทบอย่างมากนะคะ ต่ออารมณ์ของเรานะคะ บางทีก็จะหงุดหงิดง่ายขึ้นนะคะ อะไรนิดอะไรหน่อยมากระทบเราก็รู้สึกเวียงรู้สึกแบบไม่ค่อยดีเลย หรือบางทีเนี่ยอะไรนิดอะไรหน่อยเข้ามาเนี่ยมันจะดึงให้เราลงเหมือนอารมณ์มันจะดิ่งลงมาได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเรานอนไม่พอนะคะ บางคนจะอ่อนไหวมากขึ้นด้วยนะเวลาเรานอนไม่พอนะคะแล้วนอกจากนี้การนอนไม่พอเนี่ยก็ยังส่งผลกระทบต่อสติสมาธินะคะ อื่นๆในการทำงานของเราด้วยหรือการเรียนของเราด้วยก็เช่นกันนะคะ อันต่อไปนะคะ ปัจจัยต่อไปนะคะ มาจากการนอนก็เข้าสู่การกินนะคะ อาหารนะคะ เราเป็นอาหารที่มีประโยชน์ไหมนะคะ อาหารบางอย่างเนี่ยค่ะส่งผลกระทบต่ออารมณ์นะคะ อย่างครูเอเคยไปอ่านนะคะ เรื่องของน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ การที่กินน้ำตาลมากจนเกินไปเนี่ยค่ะ ก็อาจจะเกิดทำให้เรารู้สึกแบบอารมณ์เราอาจจะมีผลกระทบต่ออารมณ์ได้ให้เรารู้สึกแบบบางทีก็อาจจะแบบไม่สดชื่นเท่าที่ควรนะคะ หรือ energy ระดับพลังงานของเราก็เป็นไปได้นะคะ หรือคาเฟอีนอย่างเงี้ยค่ะ กินเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะไม่เกิดความวิตกกังวลได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาหารการกินก็เป็นส่วนสำคัญเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะคะ ที่มันส่งผลกระทบต่ออารมณ์ของเราได้ในแต่ละวันนะคะ อีกหนึ่งปัจจัยนะคะเป็นเรื่องของ mindset นะคะว่าเอ้ยเรามองวันนี้เป็นยังไง ถ้าเรามองแบบมี mindset ในเชิงบวกนะคะว่าเอ้ยบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเนี่ยมันเป็นโอกาสให้เราได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ โอกาสให้เกิดการเปลี่ยนแปลง โอกาสที่จะพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นนะคะ ถ้าเรามี mindset ในแบบนี้เนี่ยอะไรที่เข้ามาในชีวิตเราในวันนั้นเนี่ยเราก็มองมันอย่างเป็นบวกนะคะ มีกำลังใจมีแรงจูงใจที่จะทำตรงนั้นมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย mindset ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ อันต่อมานะคะ ปัจจัยอีกอันนึงนะคะ ก็คือเรื่องของการยอมรับนะคะ อันนี้คุณเอกจะบอกว่า acceptance นะคะคำนี้จริงๆถ้าพูดถึงแปลตรงตัวก็คือการยอมรับนะคะ แต่การยอมรับในที่นี้หมายถึงการที่เราไม่ตัดสินตัวเองนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะ บางครั้งเนี่ยเรามักจะมุ่งเหมือนกับว่าเอ้ยแบบวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองตลอดเลยนะคะ เหมือนกับว่าอันเนี้ยเราทำได้ไม่ดีพอ หรือแม้กระทั่งปัจจัยภายนอกก็ตามนะคะ ว่าเอ้ยมันต้องดีกว่านี้สิคนนี้เขาต้องดีกว่านี้อย่างงู้นอย่างนั้นนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยค่ะเราอาจจะต้องเริ่มจากการยอมรับนะคะ ยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงเวลาครูเอพูดถึงการยอมรับตัวเองเนี่ยครูเอมักจะหมายรวมถึงการที่เราไม่ตัดสินตัวเองด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกัน บางครั้งเนี่ยเราจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จริงครูเอเชื่อว่าคนเราทุกคนเนี่ยค่ะมักจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในหัวตัวเองอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าบางสิ่งบางครั้งเนี่ยเสียงพวกนี้มันดังมากนะคะ จนทำให้เราแบบว่าเหมือนตัดสินตัวเองไปเลยว่าเอ้ยเราไม่ดีพอเรายังทำไม่ได้อย่างนี้ค่ะแล้วสิ่งพวกนี้มันก็กระทบต่อ mindset ของเราใช่ไหมคะก็เป็นแบบเหมือนส่งต่อเหมือนโดมิโนเลยเนาะกระทบต่อสิ่งต่างๆ และในที่สุดแล้วเนี่ยค่ะเรื่องของอารมณ์นะคะมันก็จะทำให้เราเกิดอารมณ์ในทางลบได้นะคะ แล้วอย่างสุดท้ายเลยที่คุณเอ๋อยากจะฝากไว้นะคะ ให้พวกเราตระหนักเลยนะคะว่าเราเองเนี่ย จะเรียกไงนะไม่ใช่เครื่องจักรนะคะ เราเองทุกคนเนี่ยต้องได้รับการพักผ่อนบ้างต้องดูแลตัวเองบ้างนะคะต้องใส่ใจในตัวเองบ้างนะคะ ดูแล take care ตัวเองเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินการออกกำลังกายการนอนพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ใจดีกับตัวเองบ้างนะคะ อยากจะส่งเสริมตรงนี้มากๆเลย การใจดีกับตัวเองเนี่ยก็คือการที่เราไม่ตัดสินตัวเองนะคะ รับรู้ได้ว่าคนเรามีข้อบกพร่องได้ มีความผิดพลาดได้นะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยอะไรที่มันผ่านไปในวันนี้ มันสามารถที่จะเกิดการเรียนรู้นะคะ ปรับ mindset นะคะให้เป็น growth mindset ต่อไปได้อีกนะคะ เกิดการเรียนรู้เกิดการพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยวันนี้เนี่ยมันไม่ได้แย่อย่างที่เราอาจจะคิดไว้นะคะ วันนี้ก็ครูเอ๋ก็เอาทิปมาฝากนะคะ อยากให้เรามีโอกาสได้สำรวจตัวเองนิดนึงเวลาเรารู้สึกว่าอารมณ์เราทำไมมันขึ้นขึ้นลงลงช่วงนี้นะคะ หรือว่ามันมีปัจจัยอื่นๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องที่ทำให้วันนี้เราอาจจะรู้สึกหม่นๆไม่สดชื่นเหมือนเคยนะคะ ลองสำรวจตัวเองดูนะคะ แล้วดูว่าปัจจัยพวกนี้เป็นสิ่งที่ส่งผลต่ออารมณ์เราในวันนี้หรือเปล่า และอันไหนที่เราพอจะปรับได้พัฒนาได้นะคะ ก็อยากชวนให้พวกเรามาปรับแล้วก็พัฒนากันดูค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ครูเอลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ